สวัสดีค่ะ นิชภาค่ะ นิชภา Forever ค่ะ วันนี้นะคะ นิชภายังอยู่ที่ Watermill นะคะอ่ารีสอร์ทนะคะที่ โคราชนะคะ นี่เลยวันนี้ตรงนี้เลยเห็นไหมคะ นี่เขาเรียก Watermill นะคะ ตรงนี้เลยเป็นสัญลักษณ์ของอ่ารีสอร์ทแห่งนี้นะคะ ตรงนี้ก็นั่งอยู่กับบรรยากาศที่ค่อนข้างสบายมากๆ เย็นสบายแล้วก็เป็นธรรมชาติมากมายนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาตกแต่งได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวผ่อนคลายมากๆ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆได้มาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ แล้วก็มาริเริ่มนะคะ คิดงานดีๆ แล้วก็คลายเครียดคลายสมองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แนะนำนะคะต้องขอขอบคุณ Forever Living นะคะ ที่ทำให้มีชีวิตดีๆแบบนี้นะคะ ก็คือว่ามีไปทำงานได้ทุกที่ แล้วก็สามารถพักผ่อนพร้อมทั้งทำงานได้ด้วยไปในตัวนะคะ นี่วันนี้นะคะใส่เสื้อตัวนี้เลย <laughs> เขาใหญ่นะคะเพราะเพิ่งไปเที่ยวเขาใหญ่มานะคะ เป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่งที่อยากจะไปตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่มีโอกาสก็ตอนนี้ก็ได้มีโอกาสที่ไปเที่ยวเกี่ยวกับธรรมชาติก็รู้สึกว่าได้ผ่อนคลายคลายเครียดหลังจากที่เราทำงาน มาตลอดทั้งปีนะคะ เห็นไหมวัตมินค่ะ แล้วก็เจอนิชภาวันนี้นะคะ แล้วก็มีสาระดีๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆเช่นเคยนะคะ วันนี้จะมีสาระเกี่ยวกับการเป็นไข้หวัด หลายท่านเหลือเกินนะคะ เป็นไข้หวัดแล้วทานยา คุณรู้ไหมว่ามันมีหลากหลายวิธีมากนะคะ เวลาเราเป็นไข้หวัดเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทานยา คุณรู้ไหมว่ามันสามารถ รักษาตัวเองให้หายได้ หรือว่าเรามีวิธีที่จะทานอาหารนะคะ ที่ช่วยบรรเทาอาการไข้หวัดได้ การใช้ยาแอสไพรินนะคะ ยามากๆเนี่ยก็ไปตกค้างที่ร่างกายนะคะทำให้ตับแล้วก็ไตของเราเนี่ยทำงานหนักขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราเจ็บป่วยนะคะ เล็กๆน้อยๆนะคะ หากมีวิธีทางอื่นเนี่ยด้วยการรับประทานอาหารที่ดีนะคะ ทานผักผลไม้ ดื่มน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ช่วยบรรเทาให้อาการนั้นหายได้นะคะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการทานยาเนาะการใช้ยา มาดูว่า เขาแนะนำให้เราทานอะไรบ้างนะคะ เมื่อเราเกิดอาการเป็นหวัดเนี่ยมันมีผักผลไม้อะไรแหล่งอาหารอะไรที่เราพอจะทานได้บ้างที่จะทดแทนยานะคะ เขาบอกว่ามีหกแหล่งอาหารนะคะ ที่ต่อต้านไข้หวัดได้ดี รู้ไหมว่ามีอะไรบ้างใครเดาถูกบ้างคะว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะคะอ่าบางท่านนะคะรู้ดีอยู่แล้วนะคะ บางท่านก็ยังไม่ทราบวันนี้เราก็อ่า แชร์ประสบการณ์นะคะแล้วก็เรียนรู้ข้อมูลนะคะ เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเราไปพร้อมกันนะคะ เขาบอกว่าหกแหล่งอาหารนะคะ ที่ต่อต้านไข้หวัดได้ดีก็คือมีขิง ขิงเนี่ยหาได้ง่ายเลยตามท้องตลาดแล้วก็สามารถปลูกไว้ที่บ้านได้ใช่ไหมคะขิงเนี่ยคุณสามารถเอาทั้งเป็นรูปแบบที่เอาเป็นผงมาชง หรือว่าเป็นขิงสดเอามาต้มน้ำก็ได้นะคะ เอามาทำเป็นชาแล้วก็ดื่มนะคะ ขิงนี่ก็จะช่วยในการระบายนะคะ ทางเดินหายใจ ให้สะดวกและคล่องขึ้นนั่นเองนะคะอ่ะผ่านไปหนึ่งตัวแล้วนะคือขิง อันดับต่อมาง่ายๆเลยนะคะเรากินเราใช้อยู่เป็นประจำเลยคือพริกนะคะเป็นสิ่งโปรดปรานของคนไทยทุกคนด้วยซ้ำไปนะคะก็คือพริกนั่นเองนะคะเราก็สามารถทานอ่าเอาพริกเนี่ยมาประกอบปรุงอาหารได้นะคะพริกนี่ก็จะช่วยในเรื่องของการอ่าคัดจมูกนะคะเราก็จะทำให้เราเอ่อไม่คัดจมูกน้อยลงนะคะ ตัวต่อมาตัวง่ายๆเลยมีไว้ในบ้านแทบทุกหลังเลยก็คือกระเทียมนะคะกระเทียมเนี่ยเราทานประมาณ หนึ่งถึงสอง กลีบนะคะเอามาทำกับอาหารนะคะตัวนี้นะคะก็จะช่วยในการ ให้อาหารเนี่ยเขา หรือว่าหรือว่าเราสามารถเคี้ยวก็ได้ก็จะสามารถช่วยบรรเทาอาการหวัดเนี่ยค่ะน้อยลงนะคะมีกระเทียมแล้วนะ หนึ่งถึงสอง กลีบนะคะ ตัวต่อมาก็คือว่าเป็นซุปไก่ร้อนๆไหม ซุปไก่ร้อนๆนี่ก็ช่วยในเรื่องของโปรตีนเนาะทำให้ร่างกายเรามีพลังงานนะคะแล้วก็ช่วยลดอาการคัดจมูกได้นะคะง่ายไหมคะเนาะมีอยู่เป็นประจำอยู่แล้วเราทานอยู่แล้วนะคะแต่เมื่อไหร่ที่คุณเป็นหวัดเนี่ยคุณก็ควรจะทานอาหารพวกนี้นะคะ ลำดับต่อมาก็คือน้ำนะคะดื่มน้ำเปล่าให้มากๆนะคะลด แทนการดื่มพวกน้ำหวานน้ำอัดลมกาแฟต่างๆนะคะเรามาหันมาดื่มน้ำเปล่าให้มากๆเมื่อเราเป็นหวัดนะคะน้ำก็จะช่วยให้อาการหวัดคัดจมูกเนี่ยก็บรรเทาลงได้นะคะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือซีวิตามินนะคะควรรับประทานอาหารที่มีซีวิตามินนะคะก็ไล่มาจากผลไม้ไหมนะคะนะคะก็คือหาซีวิตามินเนี่ยมากินรับประทานผลไม้นะคะเพื่อที่จะช่วยสร้างภูมิต้านทานนะคะแล้วก็ลดความเสี่ยงในการเป็นหวัดได้เห็นไหมคะง่ายๆเองนะคะหกสิ่งเองนะคะหกอาหารนะคะที่คุณสามารถรับประทานนะคะหามารับประทานเมื่อไหร่ที่คุณเป็นหวัดนะคะก็มีอาทวนอีกทีก็คือขิง ขิงเนี่ยเอามาต้มเป็นชาเอาเป็นขิงผงก็ได้หรือขิงสดเอามาต้มนะคะก็เป็นชาดื่มได้นะคะตัวที่สองนะคะก็คือพริกนะคะพริกก็ประกอบปรุงอาหารไม่จำเป็นจะต้องรสจัดมากนะคะให้มันพอดิบพอดีเนาะถ้าจัดมากเกินไปก็เป็นอันตรายต่อกระเพาะเราได้นะคะนั่นก็ไม่ดีนะคะอ่าแล้วก็กระเทียมนะคะกระเทียมก็ประกอบปรุงอาหารเหมือนกันนะคะหรือว่าคุณสามารถเคี้ยวสดก็ได้ หนึ่งถึงสอง กลีบนะคะ แล้วก็อ่าทำซุปไก่ร้อนๆนะคะมารับประทานเพื่ออ่าลดการอ่าเป็นหวัดคัดจมูกนะคะแล้วก็เพิ่มพลังงานนะคะ แล้วก็ให้ดื่มน้ำตามมากๆนะคะควรเลี่ยงที่จะดื่มพวกอ่าน้ำหวานนะคะพวกอ่ากาแฟต่างๆนะคะและสิ่งสุดท้ายก็คือหาซีวิตามินมารับประทานนะคะผลไม้นั่นเองนะคะหามารับประทานตรงนี้ก็จะช่วยต้านภูมิต้านทานของโรคเราได้นะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งเลยนะคะ น้ำว่านหางจระเข้ของเรานะคะ แล้วก็อาหารเสริมนะคะของ Forever Living นะคะ เราก็หากคุณดื่มใช้เป็นประจำนะคะ ก็มีช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคให้คุณได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะนิชภา Forever นะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า Forever Living นะคะ ผลิตภัณฑ์ของเราจะช่วยดูแลสุขภาพของท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ไว้วางใจให้กับ Forever Living ของเราดูแลสุขภาพของท่านนะคะ เหมือนดังวันนี้เลยนะคะ ต้องขอขอบคุณสถานที่นะคะ วันนี้สุดยอดมากสวยงามมากเลย Water Mill นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นอีกที่ที่แนะนำนะคะ ให้เพื่อนๆมาพักผ่อนหย่อนใจนะคะ เพราะว่าสวยงามจริงๆ แล้วก็ได้ผ่อนคลายนะคะ แล้วก็ได้เกิดการพักผ่อนคลายเครียดนะคะ แล้วเกิดการคิดริเริ่มของงานนะคะแล้วก็มีจิตใจที่เบิกบานนะคะสำหรับวันนี้นะคะนิชภานะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ สุขภาพกายใจแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ